แมนเดล นักคณิตศาสตร์ที่ถูกลอตเตอรี่ สิบสี่ ครั้ง โดยเขาได้ถูกรางวัลใหญ่ทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง สำหรับคนไทยทุกๆวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุด ทุกคนจะมีโอกาสที่เท่ากัน ในการลุ้นว่าลอตเตอรี่ที่ซื้อจะถูกรางวัลหรือไม่ โดยเลขรางวัลของลอตเตอรี่ไทยมีจำนวน หก หลัก ดังนั้นโอกาสในการถูกรางวัลที่ หนึ่ง จึงอยู่ที่ หนึ่ง ในล้าน แต่เชื่อหรือไม่ว่าในต่างประเทศมีชายคนหนึ่ง โดยไม่ได้ใช้วิธีผิดกฎหมายใดๆ ชายคนที่พูดถึงมีชื่อว่าสตีเฟน แมนเดล เขาเกิดในประเทศโรมาเนีย และครอบครัวไม่ได้มีฐานะดี เขาทำงานเป็นนักเศรษฐศาสตร์มีรายได้ สามพัน บาทต่อเดือน จึงอยากเปลี่ยนชีวิตและพยายามหาเงินทุนไปใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ ซึ่งหนึ่งในหนทางรวยชั่วข้ามคืนนั่นก็คือการถูกลอตเตอรี่ แผนการของเมนเดลนั่นก็คือการซื้อลอตเตอรี่หลายใบด้วยตัวคนเดียวนั้นเป็นเรื่องยาก เขาจึงชักชวนเพื่อนๆมาลงทุนด้วย เมื่อซื้อลอตเตอรี่หลายใบโอกาสถูกรางวัลก็เพิ่มมากขึ้น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เขาลงสนามเป็นครั้งแรกและถูกรางวัลที่หนึ่ง เป็นจำนวนเงิน ห้าแสนหกหมื่น บาท เหลือเป็นกำไรหลังหักค่าใช้จ่าย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ซึ่งเพียงพอเป็นทุนในการย้ายไปต่างประเทศ จริงๆผมต้องบอกทุกคนว่าในสมัยนั้นลอตเตอรี่ของต่างประเทศอาจจะไม่เหมือนลอตเตอรี่ของประเทศไทยเสียทีเดียว เพราะกฎเกณฑ์ในลอตเตอรี่ของสมัยเมื่อก่อน ยังมีช่องโหว่อยู่มากมาย เช่นเราสามารถซื้อสลากกี่ใบก็ได้ หรือแม้กระทั่งพิมพ์เลขสลากที่บ้าน ไปจ่ายเงินที่ร้านเองได้เลย ดังนั้นเมื่อคุณครอบครองลอตเตอรี่แทบทุกใบ แน่นอนว่าจะมีโอกาสถูกรางวัลที่สูงมาก และผลปรากฏว่าแมนเดลได้ถูกรางวัลใหญ่ไปอีก สิบสอง ครั้งที่ออสเตรเลีย แม้จะเป็นที่เพ่งเล็งของหน่วยงานภาครัฐ แต่ก็ไม่มีใครเอาผิดได้จนสุดท้าย ต้องมีการแก้กฎหมายเพื่อป้องกันการกระทำดังกล่าว ไม่ว่าจะมีสูตรการคำนวณที่ดีเพียงไร แต่ในทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง และมีโอกาสผิดพลาดได้เสมอ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เขาได้ใช้แผนการเดิม ในอิสราเอลแต่ไม่ถูกรางวัลมากพอ ที่จะจ่ายปันผลให้กับนักลงทุนตามที่สัญญาไว้ จนผู้คนแห่ถอนเงินออกจากกองทุน เขาถูกฟ้องร้องในฐานฉ้อโกงและติดคุกร่วม ยี่สิบ เดือน เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของชายผู้ที่ถูกลอตเตอรี่ที่ต่างประเทศ ไม่ได้มีเจตนาสนับสนุนให้คนไทยซื้อลอตเตอรี่ เพราะจากข้อมูลสถิติของประเทศไทยนั้น จะมีโอกาสเสียเงินมากกว่าได้เงินในระยะยาว จะเห็นได้ว่าสำนักงานสลากกินแบ่งนั้นมีกำไรทุกๆปีนะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักงานสลากกินแบ่งได้กำไรไป สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้กำไรไป สามพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ดังนั้นผมอยากจะบอกทุกคนว่าการลงทุนทุกการลงทุนมีความเสี่ยง และไม่ได้สนับสนุนให้ลงทุนในลอตเตอรี่นะครับ ผมหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนและสามารถให้ข้อคิดกับทุกคนได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป ผม Show Earth ยศธร สวัสดีครับ